ไป พ่อกับลูกจะออกกำลังกายพี่น้อง จะวิ่งออกกำลังกายกัน เดี๋ยวรอปิดประตูก่อน ไม่ต้องให้เด็กน้อยออกไป เดี๋ยวรอปิดประตูก่อนนะคะ ท่านผู้ชม พ่อลูก ไปพี่น้อง เอาวิ่งลูก วิ่งนำก้น ย่างนำก้นเขาเจ้า พ่อกับลูก ป้า ต้นอันนี้คือคัก อย่าไปก่อนพ่อกว่าลูก ต้นกระปุก อย่าไปไกลเด้อ ว้าว หนทาง บ่ให้มันเละได้แนวใดเนาะ บ่ให้รถติดได้แนวใดเบิ่งแหน่ ทางแหม เขาคือบ่เฮ็ดคอนกรีตจักเทื่อเนาะ เอาวิ่งนะแม่ เอากล้องก็วิ่งอยู่เนาะ เฮ้ย สิไปวิ่ง ขอบ่ได้ เฮ้ย ทำท่า <laughs> เห็นพ่อเจ็บก็จะเจ็บนำ ไปวิ่ง วิ่ง สวัสดีค่ะก่อนพ่อ สวัสดีก่อน โอ้ ป้าอีหยัง
มาสวัสดีก่อน สวัสดีกล้องก่อนมา สวัสดีจ้า
เอาสวัสดีก่อน
สวัสดีก่อนลูก สวัสดีจ้า ทำงี้ลูก ทำงี้มา สวัสดีจ้า ไป
ไปวิ่ง ลืมเอาไม้กันสั่นมา ข่อยย่างเอาพี่น้อง ข่อยแล่นบ่ได้ดอก ข่อยปวดขาอยู่ ปวดหัวเข่า เฮ็ดคอนกรีตแล้ว ทางดีแล้ว คอนกรีตเด้อนี่พี่น้อง โอ้ เอา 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 ผีบ้า อย่าดึงเสื้อแม่พ่อเฮ้ย
เอ้ย ข่อยมีเดินออกกำลังกายที่ดีเลยพี่น้องเลย มาเรียนหยอกที่เพิ่นเฮ็ดจังซี่
ไป วิ่งไปข้างหน้า
อย่าวิ่งเร็วลูก
ป่ายางนี่ก็เป็นตามีเห็ดปวกเนาะ ระวังรถนะ สะออนที่ตรงนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งสะออนต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ ไปวิ่งจะเดินเฮือนเฮาก็พอละพ่อ ไปวิ่งในเดินบ้านเราก็พอ บ่ต้องออกมาดอก แม่น ย่านที่นายพ่ออุ้มนะ
ย่านหมา เอาไปเร็ว ไป เดี๋ยวพ่อจะปิดประตูก่อน
มาวิ่งมาไปนี่ เดินเจ้าของก็กว้าง วิ่งข้างนอกเห็นยังบ่
มันเป็นคอนกรีตมันเรียนดี
โอ้ ถ้าเกิดล้มมาหัวเข่าบาดตายห่าเลย เอาวิ่งกลับไปกลับมาสิ ส่งก็สิเหี่ย พ่อใหญ่เพชร พ่อใหญ่เพชร ตาเฮ็ดตีทำท่า อันส่งเหี่ยดู โซ่หูดากดู ยอดวิวเจ้าสิได้ถล่มทลายกองดากดำใส่เอฟซี <laughs> เขาสิด่าหัวเนาะพี่น้อง เมื่อย ค่อยย่างเอาก็เมื่อย ไปพี่น้อง มาเลยแม่ ทำตา
เอาแล้ว เขาว่ามดกัดว่า เอา ข้างนอกนี่เอาอยู่ แต่ว่าอยู่ในนี่บ่เล่นพี่น้อง
เอาล่ะ
มันหัวหยา
เมื่อย ข้อยก็เมื่อย ออกกำลัง
11 12 13 14
สองมื้อออกกำลังกาย
16 17 18 19 20 เออ พ่อพี่น้อง ว่ากันหักหัวมันสิเจ็บ โอ้ แต่ว่ามีฝนนี่ ลุงกินน้ำพี่น้อง ลุงกินน้ำเห็นหรือยังพี่น้อง
เป็นหยัง
ตากล้องมายืนยังอยู่หั่น ลูกสาวเขาว่าเมื่อย เมื่อย ว่าเอามาเบิ่งในเปียง
เอาคือสิเมื่อย
จักเมื่อย
มานี่
เมื่อยบ่ลูก เมื่อย เมื่อย
เมื่อยเฮ็ดหยัง เป็นหยังคือสิเมื่อย
แล่นทางนี้เมื่อยแล้วพี่น้อง
เมื่อยว่าซั่นพี่น้อง มดกัดว่าซะ
เพิ่นอันนั้น บวกกับหมาเนี่ยมันเห่ากันนะ เพิ่นย้านพี่น้อง หมาเห่ากันนะ เพิ่นก็เลยย้านนำ เนี่ยพี่น้อง ออกส่ำนี้พอกัน เฮาหักโหมหลาย มันเฮ็ดให้ร่างกายเฮาเจ็บบวบช้ำเหมือนกันเด้ ทีละนิดละหน่อยพอเหี่ยออก แต่เฮาออกหนักๆ แล้วมันเฮ็ดให้กล้ามเนื้อเฮาฉีก เพราะว่าร่างกายมันบ่ค่อยได้ออกไง เฮาต้องคอยไปทีละสเต็ป ทีละสเต็ป โอเคครับ อ่ะ มันยังคือขาวโหกๆ แบบนี้
ข้าวเบือ
โอ้ย เจ็บพี่น้องเอ้ย มันทันใจตัวนี้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก ชะอมสดๆ ของเรา ของหวานพี่น้อง กำลังตำของหวาน แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก น้ำยานางเข้าไป ช่วงนี้ทำกินบนบ้านเพราะว่าฝนดีมาก ปีนี้ฝนดีมาก แม่ ดูมด ต้องจัดการ ไม่รู้เหมือนกัน บอกแล้วพี่น้อง
ใส่ปลาแดกแล้วนะ
ใส่ปลาแดกแล้วบอก ใส่หลายเนาะ ข้อยมักใส่แป้งนัวหลายแกงหน่อไม้ ข้อยเด้พี่น้องเป็นคนบอกมาแนวใส่ให้ข้อย ถ้าแกงหน่อไม้ข้อยมักใส่แป้งนัวหลาย แนวกินที่ข้อยมักใส่แป้งนัวหลาย หนึ่งตำบักหุ่ง สองแกงหน่อไม้ แต่คันลาบงัวก็ใส่ธรรมดา เพราะว่าคันลาบงัวคันใส่หลายมันสิเลี่ยน แต่ว่าคันแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งนี่ มันต้องมี มันต้องเน้น เพราะมันสุดยอด
ซิมมึงบ่
ซิมมึงแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มันเป็นยังไง
โอ้ย มันก็ยอดสุดเลยแหละ
อะไรคือยอดสุด
มันสุดยอดไง
เหรอ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
แซ่บ มันใส่เห็ดปวกมันสิหวาน
ยอดชะอม
สดๆ จากต้น ประเด็ดมันนะ มันเป็นงานกินลำบากเนาะ
โอ้ย เขาว่าเปิดประตูเฮียนซะพี่น้องเลย
กิน
ข้อยว่าให้ลองให้
ทะลุเลย
ข้อยลองว่าปิดเฮียนไว้ดีๆ แล้วให้พี่น้องย่างเปิดประตูเข้ามานะแม่เนาะ
ทะลุเลย
แม่จะว่าเป็นใดปิดเฮียนเอาอำๆ ไว้ซะแล้วให้พี่น้องย่างเข้ามาบ่เนี่ย
ก็คือเอา เขาก็ว่าห้องน้ำแตกจ้ะพี่
ผู้ใดดูดส้วมอยู่ไสว่าสิว่าเนาะ เป็นไงแม่ โอ้โห แต่ยกโป้แล้วดูนั่นสิ แดงน้อยทำอะไรอีกแล้ว ขยะเจ้า โอ้โห แดงน้อยนี่สุดยอด อ่ะ พี่น้องมา
เอาจานมาก่อนมา
จานบ่ เดี๋ยวพี่น้องเข้ามาเอาจานให้เพิ่นก่อน เอาจานก่อน เอามาอร่อยด้วยกัน เอา
จานข่อยโบราณ
ไฟเขียวมันยังขึ้นอยู่บ่ โอเค สวัสดีครับพี่น้องครับ มา นั่นยัง <laughs> เชื่อมยังเว้ย
ข่อยน่ะสายตาบ่ดีเด้อ ทำมาเห็น
นัวดีดิ มันยังนอกมันทางนั้น
เอา เกาแข้งเกาขา
เอาพี่น้องมา
กินนี่บะ แกงใหม่แฮะ เห็นแกงใหม่แล้วอยากรู้
ผมว่าอยากกินแบบนี้นะ
มีมายืนทางพี่เลย แม่สิตำให้ ตำนิดเดียวพอ มันสิเผ็ด เป็นแกงหน่อไม้ผัดยา เอาบ่นี่
กินแล้วไปย่าง สไตล์เพิ่น
ไก่นะก็บ่กินนะ เขาซื้อมาให้นะ แต่ยังคือเก่า หลอกกินแต่หนังมัน
แกงหน่อไม้มันแซ่บเลย
เปิดเอาเลยลูก ในตู้เย็นนะ เปิดเอาเลย เออ เออ แก้วน้ำล่ะ อ่ะ ยกก็ได้ อ่ะ ยกเอาเลย เอาแก้วน้ำมาสิ โอ้ย
ไว้เขาเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติ บังกล้องขอโทษขออภัย
เอา อยากกินแกงหน่อไม้ นางนี่ก็มักกินกับคือกันกับอันตะเมกหน่อยเด้ เอาผ้านะแม่ซักแล้ว เก็บขึ้นมา
เสียกากล้องเขาไปทั่วแล้วพี่น้อง
กินแกงหน่อไม้ โอ้ย ผู้เฒ่ามาเกิดบ่ คือบ่กินไก่นะ ขาไก่ได้พอก เจ้าคือบ่มากิน เขาบ่ได้อยากนำเจ้าเด้อ
กินแกงหน่อไม้
มันนานหน่อยจะกินข้าวสามเวลา
มันเห็ดปวกความอะไรไม่รู้
โอ้ย แม่สิเอาแก้วให้นะ ข้านเปิดให้นะ ห่วย
เบิ่งกล้องมันเนี่ย มันตรงอยู่บ่
โอ้ แก้วพลาสติกมันจะบ่แตก เอาเนี่ย เอา
อร่อยโคตรๆ เลย
ไปยกทางใดก็ไป เอาลูกอ่ะ
อันเผ็ดเราจะกินให้ยังไงฮะ
ตั้งหมักแบบนี้ เอา จำนิดหนึ่ง ต้องใช้หมักกินแบบนี้ หมักคือแม่
เจ้าไม่ต้องแกงเผ็ดเลยมัน
บ่เผ็ดมันบ่กิน เออ ถ้าบ่เฮ็ดเผ็ดนะ กินน้ำ กินน้ำ แม่กินด้วยดิ
รู้อยู่เลยว่าบังกล้อง ถ้าอยากย่างไปใส่ไปนะ
มาพักนะ
น่ะ เจ้าเอาพัดลมมาทางเจ้ารถ เออ แต่นั่งกินได้อยู่เนาะ
นะ กินแล้วไปอาบน้ำ แม่อาบน้ำให้แล้วเข้าห้องอะ อยู่โรงเรียนก็กินแต่น้ำแกงครูอะ
ตอนยังบ่กินเลย
กินเนื้อบ่กินหมูเปล่าวะ มานากินข้าวยากกว่าหมู่เบิดในโรงเรียนแล้วอะ แต่ว่าเด็กน้อยคนอื่นเห็นแนวกินแฮงมักตัวเราอะ อันนี้บ่เอาเลย ขนาดเอากุ้งให้ยังบ่เอาหรอก
สิ่งที่มักกูบอกเนี่ย ไอศกรีม <laughs> กับนม
กินนมเก่งกว่าหมู่ นมเนี่ยมันใส่กระเป๋าไปเทื่อละหกกล่องเจ็ดกล่อง
เบิด
เบิดคู่มื้อ นมโรงเรียนอีก
ขออนุญาตได้พี่น้อง นี่มันเข้าแข้วไว้ แบบคล้ายๆ หินเนี่ยนะ มันเข้าแข้วไว้
ข่อยน่ะบ่อยากเข้าเลยพี่น้องเอ้ย อยากกินแกงหน่อไม้สดเล่น กินอยู่เล็กๆ น้อยๆ เข้าเขาได้
โอ้ย โทษ โทษ โอเค ครับ
แม่ว่าเศร้าเถอะลูก มันทรมาน
ทรมานตัวเองลูกเอ้ย
อย่าว่าบ่มีแนวกินเด้อ แนวกินข้างในเต็มโต๊ะอยู่ แม่เฮ็ดไว้ให้ บ่กิน ทั้งไก่ ทั้งไส้กรอก ทั้งทอดไข่
ก่อนว่าเบลก็ยังบอกให้ฟังนะว่าอยากกินหยังคือพ่อคือแม่ มันก็คิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วบ่
มันดอก จะได้เห็นคนโลกสวยปัจจุบัน ลูกกินแบบนั้น เห็นว่าลูกผิดก็ยังแทนที่จะหาแนวกินอย่างอื่นให้ลูกสบายนะ บ่เข้าใจซะว่าเด็กน้อยมันบ่อยากกินแนวอื่น มันอยากกินแบบนี้ค่ะ
น้องเมฆคือกันได้ก็เห็น แม่นบ่ อยากกินน้ำบัวได้แม่ งานมันตั้งเป็นดอก <laughs> พอแล้ว
ของแม่คือกัน ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่กิน
อันแบ่งให้เขารู้จักเล่นว่าแบ่ง อันมันเฮ็ดให้เป็นของเขา เขาก็บ่มักก็ให้กิน
มักตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ มันเป็นนำคนเวลาท้อง เวลาท้องมักกินอะไรแล้วเขาก็สิกินอันนั้น
พอแล้ว
ขอท้องน้องมะนาวตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้จนคลอดพี่น้อง คิดเบิ่ง
ต้องเห็ดปวกมันอยากหวานเนาะ เฮ็ดให้แกงหน่อไม้เขาหวานไปนำเลย
ลูกโดดก็หลายๆ เลย
ข้อยสิเอาให้หมด มันสิหมดบ่เอา เจ้าหวงบ่ ข้อยสิเอาให้หมดนะ
หวงหยัง
หวงแนวกินเนาะ
โอ้ย โยนถิ่มซะบ่เนาะ
จากแล้วเดี๋ยวว่า มึงกินในกระดอกเดียวแต่กูไม่ได้กินรอบเดึก ว่าสิว่าอีกแล้ว เว้าจริงเลยนะพี่น้อง บ่ตัดออกเลย
ปัญญาอ่อนได้ มากินหยัง มากินอย่างอื่นก็มี
เอ้า เจ้าก็บ่ค่อยมักจะมักอันนี้เนาะ ไว้ลาบงัวแดงแก้ใบมันก็บ่กินเนาะ เอาสั่น พี่น้อง เดี๋ยวต้นลูกให้ มาแม่เนาะ เอากินนี่ลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ